สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันกรณีที่ศาลรับฟ้องคดีทุจริตโครงการรับจำนำข้าว ไม่มีเรื่องการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง รับคำร้องในคดีอัยการสูงสุด ยื่นฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่เป็นเหตุให้เกิดการทุจริตโครงการรับจำนำข้าวว่า ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ใครทำอะไรต้องรับผิดชอบ โดยไม่มีการกลั่นแกล้ง หรือมีเรื่องการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องส่วนกรณีที่มีการต่อต้านการนำพลเรือนขึ้นศาลทหารนั้น นายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงแล้วว่ารัฐบาลไม่มีเจตนาเอาใครขึ้นศาลทหาร หากไม่ทำผิดกฎหมาย แต่ขณะนี้มีกฎหมายบางฉบับบังคับใช้อยู่ ซึ่งก็ต้องปฏิบัติตาม โดยยืนยันไม่ได้มีนัยยะแอบแฝงค่ะ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประกาศปิดอุทยานแห่งชาติหลายแห่ง เพื่อป้องกันการเผาป่า เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติลำน้ำกกที่สอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เข้าดับไฟที่กำลังลุกไหม้ป่า แม่ข้าวต้ม บริเวณหมู่บ้านบ่อทอง หมู่ที่ห้า ตำบลท่าสุด อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย แต่เนื่องจากกินพื้นที่กว้าง และเป็นหุบเขาที่มีหน้าผาสูงชัน การดับไฟจึงไปเป็นด้วยความลำบาก และอาจต้องใช้เวลานาน เบื้องต้นจึงเน้นไปที่การสกัดกั้นไม่ให้ลุกลามไปในพื้นที่สวนไร่นาของชาวบ้านก่อน สำหรับไฟป่าครั้งนี้เกิดขึ้นมาแล้ว สาม วัน โดยต้นเพลิงมาจากบ้านป่าตึง ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จัน ซึ่งอยู่ด้านหลังของสันเขา ล่าสุดทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ออกประกาศห้ามนักท่องเที่ยวหรือประชาชนทั่วไป เข้าไปในอุทยานแห่งชาติต่างๆ รวมทั้งเขตอุทยานแห่งชาติลำน้ำกก และอุทยานแห่งชาติดอยหลวง จังหวัดเชียงรายโดยมีผลตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงเดือนเมษายน เพื่อป้องกันการจุดเผาป่า รวมทั้งออกมาตรการห้ามเผาใกล้ห้ามเผาป่าใกล้พื้นที่ป่าด้วยค่ะ แดนนี่อิงดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของเบอร์ลี่ สานฝันเด็กป่วยที่ระยะสุดท้ายได้เที่ยวสวนสัตว์ตามที่ปรารถนาก่อนเสียชีวิตค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศเปิดเผยว่าแดนนี่อิงกองหน้าดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของเบอร์ลิน ทีมในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเสนอตัวสานฝันของหนูน้อย ฮารินเจคพลอตเตอร์วัย สี่ ปี ซึ่งป่วยเป็นโรคทางเดินพันธุกรรมระยะสุดท้าย ทำให้มีความผิดปกติที่ตับและไต รายงานข่าวระบุว่าอิงได้อ่านเรื่องราวของครอบครัวหนูน้อยจากสื่อออนไลน์ทวิตเตอร์ซึ่งหนูน้อยรายนี้เป็นแฟนบอลของอิง หลังจากที่ได้เล่นเกมฟุตบอลชื่อดังอย่างฟีฟ่าและได้นัดพบหนูน้อยฮาลินที่สนามซ้อมของสโมสรเบอร์ลี่ และสัญญาจะสานฝันของเธอให้ได้มากที่สุด โดยเริ่มจากการพาหนูน้อยฮาลินเจเที่ยวสวนสัตว์ รวมทั้งพาเข้าชมเกมเหย้าของต้นสังกัดในฐานะมัสคอตอีกด้วย อิงกล่าวว่าไม่เคยได้ไปสวนสัตว์มาก่อน จึงตั้งตาคอยจะไปเท่ากับที่หนูน้อยรอคอยไปเช่นกันสำหรับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชน เคยตั้งโครงการในเมืองเบอร์ลี เพื่อช่วยเหลือเด็กพิการกับเด็กที่ประสบปัญหาการเรียนรู้ แถมยังระดมทุนด้วยตนเอง และจะให้ฝึกซ้อมฟุตบอลด้วยตนเองด้วยค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม คณะทิพย์ทองชัยมงคลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชน เชิญผู้สนใจร่วมชมงานหัตถกรรมร่วมสมัยองค์ความรู้งานหัตถศิลป์กันอีกครั้ง ในงานเทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติครั้งที่ สี่ สิบเก้าถึงยี่สิบสอง มีนาคมนี้ที่ไบเทคบางนา
การที่